ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่น้องในพระคริสต์นะครับ ที่เคารพทุกท่านแล้วก็ วันนี้ผมเองมีโอกาสที่จะ แบ่งปันนะครับหรือแชร์พระคัมภีร์ ที่เกี่ยวเรื่องกับสันติสุข ผมเชื่อว่าหลายครั้งเนี่ยเราได้ยินคำสอนมากมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องสันติสุข ซึ่งสันติสุขที่แท้จริงเนี่ยในทางโลกเนี่ยท่านอาจจะมีความสุขได้ชั่วคราวนะครับจากการที่ท่านมีเงิน มีหลายสิ่งที่ท่านต้องการ แต่นั้นอาจจะไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงนะครับที่อยู่ใน ชีวิตของท่าน ความสุขที่พระเยซูหรือว่าพระคัมภีร์ได้พูดถึงเนี่ยในพระคัมภีร์เนี่ยได้พูดถึงเรื่องความสุขที่อยู่ในใจ นะครับ ซึ่งใจที่ว่านั้นก็คือใจที่สะอาดนะครับใจที่สะอาด แล้วก็บริสุทธิ์ หรือปราศจากบาปนั่นคือสันติสุขที่แท้จริงนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในหลายครั้งเนี่ยเราถูกสอนเราถูกเข้าใจความเข้าใจของมนุษย์เนี่ย ส่วนหนึ่งของคริสเตียนเนี่ยคือหนึ่งเขาไม่เข้าใจพระคัมภีร์ หรือเขาอ่านพระคัมภีร์โดยที่ เป็นแค่ความรู้นะครับไม่ได้อ่านพระคัมภีร์เพื่อให้พระคัมภีร์นั้นเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่แท้จริงเขาจึงไม่สามารถพบสันติสุขที่แท้จริงได้พระเยซูได้พูดคำหนึ่งว่าท่านไม่สามารถเห็นพระเจ้าได้ ถ้าใจท่านไม่บริสุทธิ์ ดังนั้นสันติสุขนั้นไปเกี่ยวข้องกับความบริสุทธิ์ หรือการปราศจากบาปที่อยู่ในชีวิตของท่านให้เรามาดูในพระธรรมเอเสเคียลด้วยกันในบทที่13นะครับ เพราะว่า เขาทั้งหลายได้นำประชาชนของเราให้หลงไปโดยกล่าวว่าสันติภาพเมื่อไม่มีสันติภาพเลยและว่าเมื่อมีคนสร้างกำแพงผู้เผยพระวจนะนั้นก็ฉาบด้วยปูนขาว ความหมายของพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับที่ เอเสเคียลพูดถึงเนี่ยไอ้คำว่าสันติภาพหรือจริงๆมันมีความหมายได้หลายอย่างนะครับ ในภาษาฮีบรูใช้คำว่าชโลม ซึ่งมันมีความสมบูรณ์ของความ ปลอดภัยนะครับ เป็นความที่มีสุขภาพที่ดีนะครับ รวมถึงความมั่งคั่งได้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นความเป็นแปลว่าสันติสุขก็ได้นะครับเป็นความสันติสุขที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับมนุษย์ กับพระเจ้า ดังนั้นสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่า ชีวิตเรา แม้ว่าภายนอกเนี่ยจะดูเหมือนเขามีความสุขแต่เราเดินอยู่ในความบาป ลึกๆของเราเนี่ยจะรู้สึกฟ้องผิดแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าขาดสันติสุขที่แท้จริง ดังนั้นสันติสุขที่แท้จริงนั้นจึงเกิดขึ้นจากการที่เราดำเนินชีวิต ที่ถูกต้องตรงกับที่พระคัมภีร์ได้ บอกให้เราทำหรือคำแนะนำนะครับ instruction พระคัมภีร์เนี่ยเป็นเหมือนกับคำแนะนำให้เราเราต้องเป็นคนที่จะเลือกทำหรือไม่ทำ ในหลายครั้งนี่เราตัดสินหรือว่าพิจารณาในมาตรฐานเนี่ยตามความรู้สึกความนึกคิดความเข้าใจของเราเองว่า มันควรจะเป็นแบบนั้นมันควรจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าเราไม่เคยศึกษาพระคัมภีร์อย่างเข้าใจแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่สามารถนำเราได้ ดังนั้นจึงพบว่าหลายครั้งนี่เรามีปัญหากับเพื่อน ที่ทำงานกับเพื่อนในโบสถ์ หรืออะไรก็ตามเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยรากทั้งหมดมันมาอยู่ที่ใจทั้งหมดเลย ความคิดของเรา คำว่าใจประกอบด้วยอะไรความรู้สึกความนึกคิดอารมณ์ ความตั้งใจทั้งหมดเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบที่เกิดขึ้นที่เราเรียกว่าใจ ถ้าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันแสดงออกข้างในเราเนี่ย ที่ปราศจากบาป มันมีบางสิ่งที่ซ่อนเร้นอคติ ความเห็นแก่ตัวการคิดปองร้ายแล้วก็ความคิดแง่ลบทั้งหลายที่มาอยู่ในชีวิตของเราเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยขาดสันติสุขที่แท้จริงและมันไม่ใช่เพียงแต่สันติสุขที่อยู่ในตัวเรานั้นมันไปสร้าง สันติสุขที่เกิดขึ้นระหว่างเรากับคนอื่นด้วยทำให้เราไม่มีสันติสุขซึ่งพระคัมภีร์ตอนนี้ไปใช้คำว่าสันติภาพจริงๆแล้วเนี่ย คำว่าสันติภาพเนี่ยมันจะไม่ครอบคลุม ทั้งหมด ของคำว่าสันติสุขเนี่ยน่าจะเหมาะกว่านะครับถ้าใช้คำว่าสันติสุขในการแปลพระคัมภีร์ตอนนี้เพราะมันจะคลุมไปถึงเรื่องสันติภาพด้วยคือเราไม่มีการต่อสู้ นะครับไม่มีสงครามเป็นความสงบที่เกิดขึ้นในใจของเรา ไม่มีความขัดแย้งความขัดแย้งนี้บางครั้งเกิดขึ้นจากความขัดแย้งที่อยู่ในใจของเราด้วย ดังนั้นในเช้าวันนี้ผมเองอยากจะให้พี่น้องได้เข้าใจถึงคำว่าสันติสุขซึ่งหลายครั้งพี่น้องอาจจะได้ยินนักเทศน์พูดถึงว่ามันเชื่อพระเยซูแล้วมีสันติสุขแต่คำว่าสันติสุขที่เขาหมายถึงนั้นคืออะไร นะครับซึ่งมันอยู่ในใจของเรามันเป็นเรื่องของการที่เราปราศจากบาปในชีวิตในจิตใจของเราเราอาจจะเคยทำบาปนะพี่น้องแล้วผมไม่ได้หมายความว่าท่านไม่ทำบาปท่านอาจจะเคยทำบาปแต่เมื่อท่านกลับใจใหม่แล้ว ท่านจึงสามารถมีสันติสุขในพระเยซูคริสต์ได้ ก็เหมือนกับการที่ได้รับยกโทษบาป หลายคนคิดว่าอธิษฐานกับพระเจ้าขอการยกโทษบาป แต่พระเจ้าจะยกโทษท่าน แต่ท่านดูพระคัมภีร์ให้ดีๆนะฮะว่า เงื่อนไขหนึ่งนะครับของการยกโทษบาปนั้นคือการกลับใจใหม่หมายความว่าท่าน ประกาศกับพระเยซูคริสต์ว่าข้าพงจะไม่กลับไปทำบาป เช่นนั้นอีกเหมือนกับผู้หญิงที่จับได้ว่าร่วมประเวณีและพระเยซูก็บอกว่าเราไม่เอาผิดเจ้าแต่ว่าอย่ากลับไปทำบาปอีกนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจพื้นฐานตรงนี้ให้ได้เพราะถ้าเราไม่เข้าใจพื้นฐานของการกลับใจใหม่นั้นจริงชีวิตเราจะไม่เปลี่ยนแปลงแม้เราเชื่อพระเยซูคริสต์ก็ตาม ความคิดของท่านเนี่ยยังอยู่บนพื้นฐานที่ไม่ตรงกับพระคัมภีร์ ทำให้ท่านเนี่ยดำเนินชีวิต ตามคำสอนที่ถูกสอนกันต่อๆมาอาจจะเป็นพี่เลี้ยงท่านอาจจะเป็นอาจารย์ที่สอนท่านก็ตามนะครับในหลายครั้งในบางครั้ง เขาไม่ได้อธิบายลงไปให้ละเอียด ว่าสันติสุขที่แท้จริงหรือการกลับใจใหม่หรือเงื่อนไขการยกโทษบาปที่พระเจ้าทรงทำกับเราเนี่ย มันมีเงื่อนไขอะไรบ้างที่เกิดขึ้น เรานะครับได้รับความรอดผ่านทางความเชื่อเท่านั้นไม่ใช่อาศัยการประพฤติพี่น้องต้องเข้าใจประเด็นนี้ให้ดี เราได้รับความรอด โดยความเชื่อเท่านั้นไม่อาศัยการประพฤติอาจารย์เปาโลได้พยายามอธิบายเรื่องนี้แล้วก็อธิบายในพระธรรมโรม ให้กับคนยิวด้วย นั้นสิ่งหนึ่งที่ เราต้องรู้ก็คือว่า หลังจากที่เราเชื่อแล้วสิ่งที่พิสูจน์ว่าเราเชื่อจริงๆนั้นคือผลของการกระทำแห่งการเชื่อฟังพระเยซูคริสต์ ดังนั้นถ้าเกิดท่านมี ความเชื่อทำไมหลายครั้งเราเชื่อพระเยซูคริสต์พอหลังจากเชื่อแล้วสิ่งที่เราต้องทำคือสำแดงความรัก ที่เราบอกว่าเรารักพระเยซูคริสต์เราก็มาเชื่อในพระเยซูคริสต์แต่พระเยซูคริสต์พูดคำหนึ่งก็คือว่าถ้าท่านรักเราท่านจะประพฤติตามคำของเราดังนั้นการประพฤติตามถ้อยคำของพระเจ้านั้นจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่แสดงความรัก เมื่อก่อนท่านไม่เชื่อพระเยซูรับความรอดผ่านทางความเชื่อหลังเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วท่านสำแดงความรักให้กับพระเยซูคริสต์ผ่านทางการประพฤติ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เป็นความจริงในพระคัมภีร์นะครับก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับในเช้าวันนี้